คลิปนี้ไพ่อยากเล่าอะไรให้คุณฟังคะ คลิปอยากบอกอะไร ขอดูพลังงานคุณหนึ่งใบนะคะ โอ้โห ช่วงนี้คุณไฟแรงมาก อยากทำอะไรที่มันแบบตื่นเต้นเร้าใจ หรือว่าถ้ามีเป้าหมายก็เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ คุณตั้งใจทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จ คุณตั้งใจที่อยากจะภูมิใจในตัวเองด้วยนะคะ แล้วคุณก็ภูมิใจในตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่ว่างานนี้หรือว่าสิ่งสิ่งนี้ที่คุณกำลังทำนะคะ คุณตั้งใจอย่างมาก และจะไปให้ถึงฝันนะคะ ช่วงนี้คุณอยู่ในกระบวนการสร้างฝันหรือว่าสร้างงานสร้างโปรเจกต์นี้ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ คุณตั้งใจมากๆว่ามันจะต้องสำเร็จ อ่า และลักษณะนี้นะคะ อัศวินถือไม้เท้านี่คือแบบโอ้โห คนหนุ่มไฟแรง คนสาวไฟแรง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะสำเร็จค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้โห King of Pentacles สำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าคุณทำอะไรนะ คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ จะได้ผลกำไรที่แบบทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตได้เลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยนะคะ บางคนมีลูกน้องบริวาร หรือบางคนเป็นระดับหัวหน้าระดับใหญ่เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ถึงจุดนี้อีกไม่นานค่ะ อนาคตคุณร่ำรวยแน่นอนนะคะ ฐานของพื้นดวงเนี่ย คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ รวย ขอให้คุณทุ่มเต็มที่เหมือนพลังงานที่ดูไปให้นะคะ โอ้โห The Magician ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้มันเป็นไปได้ไม่ได้หรอกแม่หมอ ที่ออมพูดไปก่อนหน้านี้คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ The Magician ออกมาบอกว่า อย่าดูถูกตัวเองค่ะ อย่าด้อยค่าตัวเอง คุณทำได้และพื้นดวงคุณเป็นแบบนี้จริงๆ ไพ่ไม่เคยโกหกค่ะ โอ้โห คน โอ้ยสุดยอด The World ค่ะ Magician ไม่พอ The World มายืนยันอีกว่า คุณจะสำเร็จ สิ่งไหนที่คุณต้องการ สิ่งไหนที่คุณปรารถนา คุณจะสำเร็จค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้หรือณปัจจุบันนี้คุณมีแบบความรู้สึกเหนื่อย ทำสิ่งนี้ด้วยความทุ่มเท ทำ โอ้โห กว่าจะผ่านมาได้แต่ละด่านของชีวิต คุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน จะบอกว่าคุณไม่ได้เหนื่อยเปล่า ไม่ได้เหนื่อยฟรีแน่นอนค่ะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต สิ่งที่คุณพยายามมา คุณไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอนค่ะ The World จบจากเรื่องหนึ่งไปสู่เรื่องที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่ง ชีวิตที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่เพียบพร้อมไปทุกอย่าง มันไม่สำคัญว่าคุณจะมีเงินมากเงินน้อยเงินเท่าไหร่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณจะลงตัว คุณจะไม่ลำบากในเรื่องการเงิน คุณจะไม่มีความขัดสนในเรื่องการเงินเลย นะคะ และคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีแบบ มหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นแบ็คเป็นคนที่สนับสนุนคุณนะคะ และวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเป็นแบบมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเช่นกัน นะคะ The Magician ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ บนโลกนี้มันเป็นไปได้เสมอ ทุกอย่างอยู่บนความไม่แน่นอน ถามตัวเองว่าคุณเอาจริงไหม ถ้าคุณเอาจริงชีวิตคุณเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีระดับร้อยล้านพันล้านเลยนะคะ The World ออกมาเนี่ยบางคนอาจจะได้ไป ต่างประเทศนะคะ อาจจะไปเที่ยวก็ได้ หรือ ไปทำงานหรือทำธุรกิจต่างแดนก็ได้นะคะ โอ้โห ผลการเงินสุดยอดมากๆ เงินเด่นมากๆ ขอให้คุณได้ออกเดินทางนะคะ ถึงจะไม่ไปต่างประเทศก็ออกเดินทางให้พลังงานมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปเที่ยว ต่างจังหวัดได้ ไปเที่ยวต่างอำเภอ หรือมีการเคลื่อนไหวอ่ะ มันเป็นพลังงานการเคลื่อนไหวถึงจะได้เงิน นะคะ เคลื่อนไหวยิ่งได้เงินไม่ใช่ถึงจะได้ คือมันได้อยู่แล้วแต่ถ้ายิ่งเคลื่อนไหว ยิ่งมีการเดินทาง ยิ่งมีการไกลออกไป การเงินจะยิ่งสะพัด การเงินจะยิ่งดี The Magician เงินหลั่งไหลมาเทมาค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ถ้าช่วงนี้คุณขอพรหรือ Manifest กับตัวเอง หรือใช้กฎแรงดึงดูด โอ้โห สุดยอด มันจะยิ่งแบบเพิ่มพลังเป็นเท่าทวีคูณเลยนะคะ โอ้โห พลังงานมันทรงพลังทุกวันเลยนะคะคลิปแต่ละคลิปมันมันเป็นไพ่ใหญ่ไพ่ Major Arcana แล้วมันทรงพลังมากๆ แล้วก็โอ้โหแม่หมอก็ส่งต่อแบบส่งพลังจริงๆนะคะ จริงนะ <laughs> บางทีอ่านคลิปแต่ละคลิปบางทีก็ใจสั่นใจเต้นแบบ ขนลุกไปด้วยเลยนะคะ คือแบบโอ้โหพลังงานมันยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะคะนี่แหละคือความสุขของแม่หมอที่ได้มาส่งต่อพลังงานดีๆให้กับ เอฟ ซี ในทุกๆวันนะคะโอ้โห ชีวิตคุณต่อจากนี้ไปจะมีแต่ความสุขความเจริญ ความพิพัฒน์สวัสดี ความมั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนา พูดจาเป็นเงินเป็นทอง คิดเป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย ขอดูพลังงานใต้ไพ่หน่อยนะคะ อือหือ คุณคะ มันมีแต่ไพ่เดินทางจริงๆนะ คุณจะได้เดินทาง บอกแล้วว่าพลังงานของคุณน่ะ ยิ่งเดินทาง ยิ่งได้เงิน ยิ่งเปลี่ยนพลังงาน ยิ่งได้เงิน ถ้าไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ ก็ออกกำลังกายค่ะ ให้พลังงานมันสั่นสะเทือนน่ะ ให้ใจเรารู้สึกว่า โอ้โห มันมีการเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของเรา นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจค่ะ ไม่ได้ไปไหนก็จงออกกำลังกายต้อง ขยับร่างกายต้องเต้นหรือว่าดีใจอะไรก็แล้วแต่มันยิ่งจะเรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่คือพลังงานเช้านี่คือสุดๆสุดยอด มีแต่เงินมีแต่ทอง มีแต่การเดินทางท่องเที่ยวทำธุรกิจ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเลย โอ้โห คลิปนี้สุดๆไปเลยค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานนี้เป็นของคุณทันที ขอให้สิ่งดีๆนี้จงเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ